เรื่องงานไฟไว้ใจผม ตอน หลักในการเลือกใช้สายไฟ
อ้าว รื้อออกทำไมล่ะ
ไฟมันรั่วครับ ติดตั้งไม่ถึงเดือนเลย สงสัยสายไฟไม่มีคุณภาพ
เอ๊ ไหนขอผมดูหน่อย ตัดไฟแล้วนะ
ครับ
นี่สายไฟแบบนี้ห้ามฝัง
แล้วต้องเลือกยังไงครับ
หลักในการเลือกใช้สายไฟไม่ยาก หนึ่ง ติดตั้งสายไฟที่ไหน กรณีติดตั้งบนดิน ไม่ว่าจะเป็นสายไฟแบบลอย ร้อยท่อ หรือฝังในผนัง
อ๋อ ถ้าฝังในปูน ถึงติดตั้งบนดินก็ต้องร้อยท่อ
ติดตั้งใต้พื้นดิน
ฝังดินโดยตรง หรือใส่ท่อ
สถานที่ติดตั้งสายไฟจะเป็นตัวกำหนดว่าควรเลือกความหนาของฉนวน และการทนต่อแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่ ข้อ สอง อุณหภูมิที่ใช้งาน สายไฟที่มีอุณหภูมิการใช้งานสูง ก็จะมีความสามารถนำกระแสไฟฟ้าได้ดีกว่า และข้อมูลต่างๆ ก็จะดูจากบนสายไฟได้เลย อุณหภูมิ แรงดันไฟฟ้า ชื่อ และวัสดุที่ผลิต
โห บอกละเอียดเลย
และข้อสุดท้าย เราควรเลือกสายไฟที่ได้มาตรฐาน
ด้วยความห่วงใย ใช้ไฟฟ้าด้วยความไม่ประมาทนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Piti Group ได้ทุกช่องทางนะครับ